五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 贵人多忘事 ขุนนางลืมสิ่งต่างๆ มากมาย 贵人多忘事 ขุนนางลืมสิ่งต่างๆ มากมาย 高贵则往往善忘 ผู้ดีมักจะหลงลืม 高贵则往往善忘 ผู้ดีมักจะหลงลืม 原指高官态度傲慢，不念旧交，后用为讽刺人健忘。เดิมทีหมายถึงท่าทีหยิ่งผยองของเจ้าหน้าที่อาวุโส และลืมเพื่อนฝูง ภายหลังใช้เสียดสีพวกที่ขี้หลงขี้ลืมง่าย 原指高官态度傲慢，不念旧交，后用为讽刺人健忘。เดิมทีหมายถึงท่าทีหยิ่งผยองของเจ้าหน้าที่อาวุโส และลืมเพื่อนฝูง ภายหลังใช้เสียดสีพวกที่ขี้หลงขี้ลืมง่าย มีสาเหตุหลายประการที่ทำให้ขุนนางขี้ลืม ขุนนางธรรมดาเป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่น บุคคลประเภทนี้มีเป้าหมายในอนาคตที่ชัดเจน แต่ไม่คิดถึงอดีต เนื่องจากขุนนางเหล่านี้เคยชินกับการมองไปข้างหน้า ขุนนางหลายคนมักจะลืมอดีต ท้ายที่สุดแล้ว คนที่มีความสามารถมักใช้พลังงานมากและลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆไป ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ